Samsung Soundbar HW-Q แปดศูนย์ศูนย์ C ลำโพง ซาวด์บาร์ Dolby Atmos ห้าจุดหนึ่งจุดสอง Channel รุ่นคุ้มค่าฟีเจอร์แน่น รองรับ Dolby Atmos ไร้สาย พร้อมมีฟีเจอร์รวมพลังเสียงกับลำโพงทีวีที่เรียกว่า Q-Symphony สามจุดศูนย์ ได้ด้วยครับ สวัสดีครับ ผมท็อปซาโกะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการรีวิวนะครับ Samsung Soundbar HW-Q เก้าเก้าศูนย์ C ตัวท็อปไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมาถึงคิวของรุ่นกลางตารางอย่าง Samsung Soundbar HW-Q แปดศูนย์ศูนย์ C เครื่องนี้กันบ้างแล้วครับ โดยลำโพงซาวด์บาร์รุ่นนี้นะครับจะเป็นลำโพงซาวด์บาร์แบบ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง Channel ที่ไม่ได้มีลำโพง surround ไร้สายคู่หลังมาให้นะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มเทียบเคียงกับรุ่นท็อปเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองรับระบบเสียง Dolby Atmos กับ DTS:X รองรับฟีเจอร์ Dolby Atmos ไร้สาย มี Q-Symphony สามจุดศูนย์ นะครับ รวมพลังเสียงกับลำโพงทีวีได้ และที่สำคัญนะครับก็คือมีฟีเจอร์ Space Fit Sound Pro ที่จะช่วยปรับจูนเสียงลำโพงซาวด์บาร์ตัวนี้เนี่ยให้ออกมาดีที่สุดในห้องของคุณให้แบบอัตโนมัติได้ด้วยครับ จริงๆแล้วลำโพงซาวด์บาร์รุ่นนี้เนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูรายละเอียดเจาะลึกในรีวิวกันครับ Samsung Soundbar Q แปดศูนย์ศูนย์ C เครื่องนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์หลักๆที่เขาให้มาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวลำโพงซาวด์บาร์หลักนะครับ มีลำโพงซับวูเฟอร์ไร้สาย แล้วก็จะมีรีโมทนะครับขนาดเล็กกำลังดีมาให้ด้วยครับ มาดูที่ดีไซน์กันนะครับ ตัวลำโพงซาวด์บาร์หลักเนี่ยจะมีดีไซน์แบบเดียวกับรุ่น Q เก้าเก้าศูนย์ C เลยนะครับ แต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กลงประมาณหนึ่ง มีขนาดโดยประมาณนะครับอยู่ที่กว้าง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เซนติเมตร ยาว สิบสอง เซนติเมตร สูง หก เซนติเมตรครับ ถือว่ามีขนาดกำลังดีนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เข้ากับทีวีขนาด หกสิบห้า นิ้วเนี่ยได้ดีเลยครับ ตัวเครื่องจะมาในโทนสีดำออกเทาๆเล็กน้อย ใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดูมั่นคงแข็งแรง พร้อมทำรูตะแกรงนะครับ ให้เสียงลอดผ่านออกมาด้านหน้าเครื่องได้ ด้านหน้าของตัวเครื่องนี้นะครับ จะเป็นที่อยู่ของดอกลำโพงหลัก พร้อมจอแสดงผลที่ด้านขวา ไว้สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ เช่นระดับความดังเสียง Input ที่เราใช้งาน รวมถึงระบบเสียงที่รับฟังอยู่ได้ด้วยครับ โดยภายในลำโพงซาวด์บาร์ตัวนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยลำโพงหลักที่ด้านหน้า สาม จุด ลำโพงยิงเสียงออกด้านข้างซ้ายขวานะครับ ทำหน้าที่สะท้อนเป็นลำโพงเสียง surround ในแนวนอน สอง จุด และที่สำคัญนะครับก็คือมีลำโพง Up Firing ยิงเสียงขึ้นเพดานสะท้อนลงมา ให้เสียงในแนวตั้งอีก สอง จุด สำหรับระบบเสียง Dolby Atmos และ DTS:X ครับ สำหรับลำโพงซับวูเฟอร์ไร้สายที่ให้มานะครับ ก็จะมาในโทนสีดำเช่นเดียวกัน มาพร้อมดอกลำโพงขนาด แปด นิ้วยิงออกด้านข้าง พร้อมท่อคายเบสยิงออกด้านหลังนะครับ มีขนาดโดยประมาณอยู่ที่กว้าง ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ยาว สี่สิบ เซนติเมตร สูง สี่สิบ เซนติเมตรครับ ซึ่งถือว่ามีขนาดที่กำลังดีนะครับ ไม่กินพื้นที่การติดตั้งมากนัก และเมื่อลำโพงทั้งหมดนะครับทำงานรวมกันออกมาเนี่ยจะเป็นระบบเสียงแบบ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง Channel มีกำลังขับรวมอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ วัตต์ รองรับระบบเสียงจากทั้งสองค่ายใหญ่นะครับ ทั้ง Dolby Atmos และ DTS:X จะดูหนังจากแผ่น Blu-ray สี่ เค นะครับ หรือว่าแอปสตรีมมิ่งพวก Netflix Disney Plus Hotstar หรือว่า Apple ที วี เนี่ยก็รองรับหมดนะครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของลำโพงซาวด์บาร์จากทาง Samsung เนี่ยก็คือรองรับการใช้งานระบบเสียง Dolby Atmos แบบไร้สายได้ด้วย เมื่อเราใช้งานร่วมกับทีวี Samsung นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ขึ้นไป แค่เราเชื่อม Wi-Fi วงแลนเดียวกันกับทีวีนะครับ ก็สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้เลย แต่ก็ต้องขอบอกกันตรงๆนิดนึงนะครับว่าถ้าหากใครที่อยากเน้นเรื่องคุณภาพเสียงโดยเฉพาะเนี่ย ผมก็แนะนำให้เลือกเชื่อมต่อผ่านสายจะดีที่สุดครับ ในส่วนของช่องต่อนะครับ อาจจะไม่ได้ให้มาแบบจัดเต็มเท่ากับรุ่นท็อปนะครับ แต่ก็ถือว่าให้มาครบครันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ได้แก่ เอช ดี เอ็ม ไอ in กับ เอช ดี เอ็ม ไอ out อี เอ อาร์ ซี รองรับการส่งผ่านภาพแบบ สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ ได้ทั้งแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus กับ Dolby Vision รวมถึงรองรับการส่งเสียง Dolby Atmos ขั้นสูงจากทีวีกลับมาที่ ซาวด์บาร์ ได้ มี Optical นะครับ ใครที่ใช้ทีวีหรืออุปกรณ์เก่าๆเนี่ยก็เชื่อมต่อผ่านช่องนี้ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีข้อสังเกตแบบเดียวกับในรุ่นท็อปเลยนะครับ ก็คือพวกช่องต่อช่องเสียบต่างๆเนี่ยอาจจะอยู่ลึกสักหน่อย หากใครที่อยากอัปเกรดสายนะครับ อย่างเช่น เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยก็แนะนำให้เลือกรุ่นที่มีสายไม่ใหญ่มากมาใช้งานนะครับ สำหรับการเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ก็รองรับบลูทูธกับ Wi-Fi รวมถึงนะครับรองรับการฟังเพลงสตรีมมิ่งจากทั้งสองค่ายอย่าง Chromecast Built-in กับ AirPlay สอง และยังรองรับการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์คำสั่งเสียงอย่าง Google Assistant ได้ด้วยครับ และ ซาวด์บาร์รุ่นนี้นะครับยังรองรับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า SmartThings Hub ด้วยทำให้เราสามารถควบคุมเปิดปิดตัว ซาวด์บาร์เนี่ยผ่าน Samsung ที วี ได้ด้วยครับ รวมถึงยังสามารถใช้แอป SmartThings บนมือถือในการควบคุม ซาวด์บาร์ในรูปแบบ Smart Home ได้ด้วย เช่นสามารถปรับระดับความดังเสียง เลือกสัญญาณ Input เลือกโหมดเสียง เปิดฟีเจอร์เสียงต่างๆ อัปเดตเฟิร์มแวร์ เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือตั้งค่าอื่นๆได้หลายอย่างผ่านแอปนี้เลยครับ ทำความรู้จักกับ Samsung Soundbar คิว แปด ศูนย์ ศูนย์ ซี เครื่องนี้กันไปพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองฟังเสียงจริงของ Soundbar เครื่องนี้กัน โดยในคลิปนี้นะครับผมจะขอทำการทดสอบร่วมกับ ที วี Samsung Neo คิว แอล อี ดี แปด เค รุ่น คิว เอ็น แปด ศูนย์ ศูนย์ ซี เครื่องนี้กันครับ
The Sixers are in the final challenge in Atari twenty-six hundred.
Are you in the Sixer War Room?
I'm out. Inventory's empty.
Last clip.
What is that? He's only got thirty seconds before changing back.
สำหรับการดูหนังนะครับผมได้ทดสอบเรื่องแรกกับ Ready Player One ในฉากต่อสู้ใหญ่ช่วงท้ายของเรื่องนะครับเสียงที่ได้โดยรวมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับในช่วงที่เป็นบรรยากาศสู้กันในสนามรบนะครับจังหวะที่กล้องแพนไปมาเนี่ยให้เราได้เห็นบรรยากาศโดยรวมนะสิ่งที่สัมผัสได้เลยก็คือให้เสียงบรรยากาศเนี่ยได้ดีมากโอบล้อมเราด้านข้างๆเยื้องไปด้านหลังได้ด้วยแม้ไม่มีลำโพง surround มาให้นะครับเสียงพูดของตัวละครทั้งชายและหญิงเนี่ยก็มีความชัดเจนมีน้ำหนักนะครับที่ดีมากเลยสำหรับลำโพงซาวด์บาร์รุ่นกลางๆแบบนี้ในจังหวะที่มียานบินผ่านนะครับหรือว่ายิงปืนออกมาเนี่ยก็ให้เสียงด้านบนได้ค่อนข้างชัดเจนให้เราได้ยินง่ายๆเลยครับส่วนช่วงที่เมกากอซิล่านะครับต่อสู้กับกันดั้มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินเสียงไอพ่นเนี่ยก็ให้เสียงเบสที่มีน้ำหนักแรงปะทะกำลังดีนะครับดูหนังสนุกได้จริงๆครับ อีกเรื่องกับ Fast and Furious แปด นะครับกับฉากขับรถหนีเรือดำน้ำนะครับในจังหวะที่เรือดำน้ำขึ้นมาจากผิวน้ำเนี่ยกับรถที่กระทบกับหิมะนะครับเสียงเบสจากซับวูเฟอร์เนี่ยก็ให้เสียงเบสที่มีมวลใหญ่แผ่กระหึ่มนะครับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังแบบพอดีพอดีเนี่ยก็ให้เสียงที่มีความชัดมีมิติกำลังดีจังหวะที่ยิง missile นะครับก็มีเสียงให้รู้สึกจากด้านข้างไปด้านบนด้านหน้าเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะครับรวมถึงจังหวะสุดท้ายที่เรือดำน้ำระเบิดไฟลุกเนี่ยก็ให้เสียงที่มีบรรยากาศโอบล้อมตัวเราได้อรรถรสได้เหมือนเราโดนระเบิดไปด้วยเลยครับ
So why'd you fill my sorrows with the words you borrowed from the only place you've known? Playing God ฉันจะร้องให้เธอฟังดวงดาวและพระจันทร์ยังส่องแสงให้เธออบอุ่นใจ
We're gonna fly up into the blue sky so slowly in real time in our arms.
Dancing in the moonlight, everybody's feeling warm and bright. It's such a fine and natural sight. Everybody's dancing in the moonlight. Marceline, say goodbye. It hurts more when you cry. Marceline, understand, I'm not here to hold your hand. Marceline, you don't have to try. You got another guy, oh Marceline, understand. Goddamn, I ain't your man. Oh, Marceline.
ในส่วนของการฟังเพลงนะครับก็ให้เสียงที่ชัดเจนแอบหวานนิดๆนะครับมีรายละเอียดเสียงดี กลางชัดอิ่มหนาในระดับหนึ่งนะครับเบสมีมวลใหญ่นะครับอาจจะไม่ได้คมชัดเป็นลูกๆมากนัก แต่ก็ลงลึกได้ในระดับที่ดีนะครับสำหรับซับแปดนิ้วแบบนี้ ให้เสียงเบสต้นจากตัวซาวด์บาร์ผสมผสานกับเบสลึกจากซับได้ดีครับสามารถนำไปฟังเพลงได้แบบหลากหลาย จะฟังเพลงทั่วไปเพลงป๊อปเพลง cover สบายๆนะครับหรือเพลงสนุกๆอย่างเพลงแดนซ์หรือร็อกเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับโดยรวมเรียกว่านำ ดี เอ็น เอ ของรุ่นท็อปอย่าง Q เก้าเก้าศูนย์ C มาใส่ไว้ในรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คือจะมีแนวเสียงที่เหมือนกันเลย แต่จะมีสเกลเสียงที่เล็กลงกว่าเล็กน้อยนะครับตามขนาดของตัวลำโพง รวมถึงบรรยากาศด้านหลังนะครับที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับมีลำโพง surround แบบแท้ๆ แต่ก็ถือว่าดูหนังได้อรรถรสแถมยังฟังเพลงได้ดีด้วย เสริมอรรถรสได้ดีกว่าลำโพงทีวีหลายเท่าเลยครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์พิเศษของลำโพงซาวด์บาร์รุ่นนี้นะครับเมื่อใช้งานร่วมกับทีวีของทาง Samsung เนี่ยที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Q-Symphony สามจุดศูนย์ นั่นเองครับโดยฟีเจอร์นี้นะครับถ้าเกิดอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือจะเป็นการนะครับนำเสียงจากลำโพงซาวด์บาร์และลำโพงทีวีเนี่ยให้ออกมาพร้อมๆกันนั่นเอง โดยตัวระบบนะครับจะทำการให้เสียงหลักๆเนี่ยมาออกที่ตัวลำโพงซาวด์บาร์หลักเหมือนเดิมนะครับแต่เขาจะคำนวณพวกเสียงซ้ายขวารวมถึงเสียงด้านบนจากพวกระบบเสียง Dolby Atmos เนี่ยให้ออกที่ทีวีนะครับเพื่อให้เสียงรวมกันเนี่ยออกมามีมิติมีความกว้างโอบล้อมเรามากขึ้นทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยครับ โดยวิธีการใช้งานนะครับให้เราไปเปิดฟีเจอร์นี้ก่อนนะครับโดยกดที่รูปฟันเฟืองบนรีโมทนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นแถบนี้มานะฮะก็ให้เราเลื่อนไปที่ Sound Output นะครับจากนั้นก็ให้กดไปที่ทีวีบวก Soundbar แบบนี้นะครับก็จะมีรูปสัญลักษณ์ทีวีกับ Soundbar เนี่ยส่งเสียงออกมาพร้อมๆกัน นั่นก็คือการเปิดฟีเจอร์ Q-Symphony เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการใช้งานฟีเจอร์ Q-Symphony นะครับกับอุปกรณ์ภายนอกอย่างเช่นพวกเครื่องเล่น Blu-ray สี่ เค เครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับผมแนะนำว่าเราต้องทำการนะครับต่อพวกอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยเข้าที่ทีวีก่อน แล้วค่อยเชื่อมต่อนะครับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อี เอ อาร์ ซี เนี่ยจากทีวีมาเข้าที่ Soundbar เพราะว่าถ้าเกิดเราต่ออุปกรณ์เหล่านั้นนะครับเข้าที่ตัว Soundbar โดยตรงเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดใช้ฟีเจอร์ Q-Symphony กับอุปกรณ์เหล่านั้นได้ครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเสียงโดยรวมของเจ้า Samsung Soundbar คิว แปด ศูนย์ ศูนย์ ซี เครื่องนี้เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอยากจะขอแนะนำนะครับพวกฟีเจอร์พิเศษต่างๆเกี่ยวกับเสียงเนี่ยให้ลองไปเปิดใช้งานดูกันได้ครับ อย่างแรกนะครับก็คือ Space Fit Sound Pro นะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยเมื่อเราเปิดแล้วนะครับระบบเนี่ยจะทำการคำนวณปรับจูนเสียงนะครับทั้งในส่วนของความดัง รวมถึงย่านเสียงต่างๆของตัว Soundbar กับเสียงจาก Subwoofer เนี่ยให้ออกมาดีที่สุดในห้องของเราได้แบบอัตโนมัติครับไปลองเปิดปิดเปรียบเทียบกันดูได้ อย่างที่สองนะครับในส่วนของโหมดเสียงเนี่ยก็จะมีโหมดอย่าง Adaptive Sound ที่ระบบนะครับจะทำให้เสียงทุกย่านเนี่ยออกมาชัดเจนตลอดเวลา ใครต้องการเน้นเสียงให้เสียงพูดเนี่ยชัดเจน เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยให้มีความเข้มข้นมากขึ้น รวมถึงอยากจำลองเสียงจากพวกรายการทีวีนะครับหรือพวกเพลงสอง Channel เนี่ยให้ออกแบบรอบทิศทางเนี่ยก็เลือกใช้งานโหมดนี้ได้ครับ อีกโหมดที่น่าสนใจอย่าง Game Mode Pro นะครับการทำงานโดยรวมเนี่ยจะคล้ายๆกับ Adaptive Sound เลย แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยจะเน้นพวกเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่นเสียงเดิน เสียงยิงปืนนะครับให้มีความชัดเจนจากทุกทิศทางเนี่ยให้เราเล่นเกมได้สนุกมากขึ้นครับ และสุดท้ายนะครับด้วยความที่ ซาวด์บาร์รุ่นนี้เนี่ยไม่ได้มีลำโพง surround มาให้ ใครที่ใช้ไปนานๆนะครับแล้วอยากอัปเกรดเสียงให้โอบล้อมรอบทิศทางมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็มีลำโพง surround ไร้สายมาให้ซื้อเพิ่มเพื่ออัปเกรดจาก ห้าจุดหนึ่งจุดสอง Channel ให้เป็น เจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ Channel ได้ด้วยครับ สำหรับราคาของ Samsung Soundbar HW Q แปด ศูนย์ ศูนย์ ซี จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สรุปนะครับก็ถือว่า Samsung Soundbar HW Q แปด ศูนย์ ศูนย์ ซี เครื่องนี้เนี่ยสร้างความประทับใจให้ผมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะด้วยความที่ตัว Soundbar ของเขานะครับมีขนาดที่เล็กกว่า รวมถึงมีจำนวน Channel ที่น้อยกว่านะครับแต่คุณภาพเสียงจริงที่ได้เนี่ยเรียกว่าไม่แพ้รุ่นพี่เลยแถมยังมีฟีเจอร์มาให้แบบครบครันนะครับรวมถึงถ้าใครใช้งานร่วมกับทีวีของทาง Samsung เนี่ยก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับใครที่มีงบประมาณจำกัดนะครับรวมถึงต้องการหาซาวด์บาร์ไปใช้งานในห้องขนาดที่ไม่ใหญ่มากเน้นการติดตั้งง่ายแบบประหยัดพื้นที่นะครับด้วยราคาขายจริงเนี่ยที่เพลาลงมากว่าราคาเปิดตัวเนี่ยผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ สุดท้ายนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND กันไปด้วยนะครับสวัสดีครับ